กองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด เดิมมีชื่อว่ากองพันทหารราบที่ ห้า กรมทหารราบที่ เจ็ด เป็นกองพันทหารราบเบา ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยมีพันโทวิโรจน์ทองมิตร เป็นผู้บังคับกองพันท่านแรก ซึ่งมีที่ตั้งปกติชั่วคราว ภายในค่ายเมงรายมหาราช อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ต่อมาได้เคลื่อนย้ายกำลังด้วยการเดินเท้าประกอบการฝึกยุทธวิธีเข้าที่ตั้งปกติถาวรแห่งใหม่ ณ ค่ายขุนจอมธรรม เลขที่ สองร้อยสิบ หมู่ สี่ บ้านทุ่งควบ ตำบลเชียงบาน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา บนทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง และได้แปรสภาพเป็นหน่วยกองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และเป็นหน่วยขึ้นตรง กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด เป็นต้นมา กองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด เป็นกองพันทหารราบมาตรฐาน มีอัตราการจัดประกอบด้วย กองบังคับการกองพัน กองร้อยสนับสนุนการรบ กองร้อยสนับสนุนการช่วยรบ และ สาม กองร้อยอาวุธเบา จากอดีตที่ผ่านมา ได้มีผู้บังคับกองพันรวมทั้งสิ้น สิบสี่ ท่าน โดยปัจจุบันมีพันโทนพดลโตแทนสมบัติ เป็นผู้บังคับกองพันท่านปัจจุบัน และได้รับพระราชทานนามค่ายว่าค่ายขุนจอมธรรม จากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า มีเนื้อที่จำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ และอยู่ห่างจากหน่วยบังคับบัญชา คือกรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ค่ายขุนเจืองธรรมิกราช อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา เป็นระยะทาง เจ็ดสิบ กิโลเมตร ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง และอยู่ห่างจากแนวเขตชายแดนระหว่างประเทศไทย กับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านฮวก อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา เป็นระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาที สำหรับหน่วยทหารภายในค่ายขุนจอมธรรม ประกอบด้วย สอง หน่วย คือกองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด และกรมทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด โดยหน่วยได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า พระราชทานธงชัยเฉลิมพลเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยมีพันโทพิชาญเมธ ม่วงมณี เป็นผู้บังคับกองพันในขณะนั้น เข้ารับพระราชทาน และได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลให้กับหน่วยเป็นผืนที่สอง จากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ซึ่งดำรงพระยศในขณะนั้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยพันโทรัชพลสังขบุญชู เป็นผู้บังคับกองพันเข้ารับพระราชทานเกียรติประวัติสำคัญของหน่วยที่ผ่านมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้จัดกำลังเข้าร่วมกวาดล้างทำลายกองกำลังและฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ณบริเวณพื้นที่เขาค้อและเขาย่าในแผนยุทธการผาเมืองเผด็จศึกสองร่วมกับหน่วยในกองทัพภาคที่สามปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้จัดกำลังเข้าร่วมปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในบริเวณพื้นที่ดอยยาว ดอยผาหม่น อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย และบริเวณพื้นที่ดอยผาจิ อำเภอปง จังหวัดพะเยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้จัดกำลังเข้าร่วมปฏิบัติตามแผนในการป้องกันประเทศ ณ บริเวณแนวชายแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ณ บริเวณบ้านล่มเกล้า อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้จัดกำลังเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพในนามของกองกำลังรักษาสันติภาพ เก้าเจ็ดสอง ไทยติมอร์ตะวันออกผลัดที่สี่ ณ ประเทศติมอร์ตะวันออก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้จัดกำลังเข้าร่วมสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพในนามกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูผลัดที่หนึ่ง ณ ประเทศซูดาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้จัดกำลังเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยจัดกำลังเป็นส่วนกองบังคับการกองพันปฏิบัติหน้าที่ในนามหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบเจ็ด รับผิดชอบพื้นที่อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้จัดกำลังเข้าปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยจัดเป็นส่วนกองบังคับการกองพันปฏิบัติหน้าที่ในนามหน่วยเฉพาะกิจยะลา หนึ่งห้า รับผิดชอบพื้นที่อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้จัดกำลังขึ้นสนับสนุนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบเจ็ด โดยจัดกำลังหนึ่งกองร้อยทหารราบในการปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนตามแนวชายแดนไทยเมียนมาพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้จัดกำลังขึ้นสนับสนุนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบเจ็ด โดยจัดกำลังหนึ่งกองบังคับการควบคุมและหนึ่งกองร้อยทหารราบในการปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนตามแนวชายแดนไทยเมียนมาพื้นที่อำเภอปางมะผ้าและอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้จัดกำลังเข้าร่วมการแข่งขันกองทหารเกียรติยศรับเสด็จในระดับกองทัพไทย โดยหน่วยได้รับรางวัลชนะเลิศและเข้าร่วมเป็นหน่วยกองทหารเกียรติยศรับเสด็จในงานราชวัลลภ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีพันโทสันติพงษ์ชิงดวงเป็นผู้บังคับกองพันเข้ารับพระราชทานรางวัลการแข่งขันดังกล่าว ปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง ได้จัดกำลังเข้าร่วมการแข่งขัน การฝึกทางทหารประกอบดนตรี ราชวัลลภเริงระบำ Hop to the Body Slam ระดับกองทัพภาคที่ สาม ผลการแข่งขันเป็นหน่วยที่ได้คะแนนดีที่สุดลำดับที่หนึ่งในระดับกองพัน โดยมีพันโทขวัญเอกรัชดาธนวัฒน์เป็นผู้บังคับกองพัน กองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด มีคำขวัญประจำหน่วย คือยุทธวินัยยอดเยี่ยม มีนโยบาย รบ ผลิต พัฒนา